ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนซื้อตัวละครด้วยเหรียญนะครับวงน้องก็คือมีข่าวอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับวงน้องว่าตัวละครโคโน่กับตัวละครเอหลอกนะครับเนาะสามารถซื้อได้นะครับวงน้องเราก็วันนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นวันแรกด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะที่แบบว่าซื้อได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีมีเฮแน่นอนนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับวงน้องหรือว่าถามหากิจกรรมตัวนี้มานานนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่จะซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนั่นเองครับวงน้องก็คือแบบว่าทุกตัวละครนะครับวงน้องจะใช้เพียงเหรียญกอรอย่อนะครับเนาะก็เป็นเหรียญตัวนี้เลยนะครับวงน้องก็คือ 8,000 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ามีเหรียญเยอะนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้เปรียบมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาสอนซื้อเลยละกันนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้ยังไงนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้ยังไงนั่นเองนะครับวงน้องแต่ก่อนที่จะไปรับตัวละครฟรีๆหรือว่าซื้อตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับวงน้องพี่ก็มีแจกให้ในคลิปนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรคาริน่ามูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอสลองอีก 1 ตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีเพชรเลยนะครับเนาะอยากได้ตัวละครอยากได้เพชรนะครับน้องๆพี่มีแจกให้แน่นอนนะครับเนาะมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้นะครับเนาะเป็นวันแรกเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็เป็นเซิร์ฟแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญแบบนี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวให้ดูนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าโคโน่นะครับเนาะสามารถซื้อได้นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของตัวละครเอหลอกนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถซื้อได้นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะพี่ก็เพิ่งรู้นะครับน้องๆว่ามันซื้อได้ในวันนี้นะครับน้องๆเพราะว่าอัปเดตเข้าในเซิร์ฟบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าใครอยากซื้อตัวละครโคโน่อยากซื้อตัวละครเอหลอกนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับเนาะถ้าถามว่ากิจกรรมตัวนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับน้องๆก็ท้ายเดือนนี้นะครับเนาะอาจจะมีมาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะสามารถซื้อได้ 3 วันเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีเหรียญกอรอย่อนะครับน้องๆก็เสียใจด้วยละกันนะครับเนาะแต่ใครที่แบบว่ามีเหรียญกอรอย่อนะครับน้องๆก็คืออย่างพี่นะครับเนาะมีเป็นแสนนะครับน้องๆก็คือสามารถซื้อได้ทุกตัวเลยนะครับน้องๆในร้านค้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครมีเหรียญกอรอย่อนะครับน้องๆจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ จะมีกำหนดเวลาด้วยนะครับเนาะเวลาอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เข้ามานะครับเนาะ GM ได้มองว่านะครับวงน้องจะไม่เป็นการเอาเปรียบนะครับวงน้องก็คือแบบว่าบางคนมีตัวละครโคโน่บางคนมีตัวละครเอหลอกนะครับวงน้องมันก็ได้เปรียบนะครับเนาะสำหรับสายเติมนะครับวงน้องแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้ตัวละครที่แบบว่า rare ๆนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้ภายใน 3 วันเท่านั้นนะครับวงน้องถ้า 3 วันอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะไม่มีตลอดกาลเลยนะครับวงน้องก็คือจะพลาดไปตลอดชีวิตเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่อยากพลาดนะครับวงน้องใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับวงน้องเพราะว่าคนที่กดติดตามนะครับเนาะจะรู้ข่าวสารล่วงหน้าเสมอนะครับวงน้องพี่จะรายงานล่วงหน้าเสมอนะครับเนาะก็ฝากหน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะกดติดตามพี่เท่านั้นนะครับวงน้องก็จะรู้แล้วนะครับเนาะว่ามันจะอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับเนาะเข้ามาตรงร้านค้านะครับวงน้องแล้วก็เข้ามาตรงตัวละครนะครับเนาะแล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับวงน้องก็คือเหรียญก็รอย่อนะครับเนาะ8,000 เหรียญเท่านั้นนะครับวงน้องก็สามารถซื้อตัวละครโคโน่ได้นะครับเนาะเอหลอกได้นะครับวงน้องโมโคได้นะครับเนาะแล้วถ้าถามว่านะครับเนาะว่าตัวละครที่ซื้อไม่ได้มีหรือเปล่านะครับวงน้องก็มีเหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือตัวละครหมอโคงนะครับเนาะก็ซื้อไม่ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับวงน้องก็คืออยู่ที่499เลยนะครับเนาะแต่ในเร็วๆนี้นะครับวงน้องจะมีมาแจกแน่นอนนะครับเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็คือตัวละครหมอโคงนะครับเนาะสักวันมาแจกแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่แนะนำเลยนะครับเนาะให้ซื้อ2ตัวนี้ไว้นะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของตัวละครเอหลอกนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตัวละครโคโน่นะครับวงน้องก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้อง patch หน้านะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็อาจจะ nerf อีกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือเขาจึงเอามาวางขายนะครับเนาะมันอาจจะไม่เก่งเหมือนเดิมนะครับวงน้องแต่พี่แนะนำให้ซื้อไว้ดีกว่านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องก็คือใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็มาดูทางด้านของฟรีๆกันบ้างนะครับวงน้องก็คือของฟรีๆในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับเนาะก็คือสามารถรับได้แล้วนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับวงน้องก็คือต้อนรับคริสต์มาสนะครับวงน้องก็คืออีกไม่กี่วันนะครับเนาะก็จะถึงคริสต์มาสแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมเริ่มทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็ยกตัวอย่างกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีบัตรกรอย่อ1ใบนะครับวงน้อง login เข้ามาวันแรกนะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นตาตั้งในห้องโถงนะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องก็อาจจะมีเพชรด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของร่มตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรม login นะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆเข้ามา login นะครับวงน้องก็คือเข้ามาเล่นในเกมนะครับเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเข้ามาในเกมแล้วก็ถ้าครบ 5 วันนะครับเนาะก็รับไปได้เลยในส่วนของร่มนะครับเนาะตาตั้งตัวนี้นะครับวงน้องเราก็บัตรกรอย่อนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นของฟรีนะครับที่แจกเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะให้สายฟรีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรียังเหลืออีกเยอะมากเลยนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้ของฟรีนะครับเนาะเหลือเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องเพราะว่าท้ายเดือนนี้นะครับแจกเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับวงน้องจนไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเนาะก็คือยาวไปถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีนะครับวงน้องก็คือ มีเฮแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับเนาะมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตู้ไลมอนนั่นเองนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของตู้ Lucky Diamond นั่นเองนะครับเนาะที่วันนี้นะครับได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอยู่กับเรานะครับวงน้องก็นานพอสมควรนะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบชุดแนวนี้นะครับวงน้องก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับเนาะครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่60เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็10ครั้งแถมอีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องอยู่ที่600เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็แยกให้เรานะครับวงน้องถึง5ชิ้นส่วนไม่ใช่5ชิ้นก็คือถึง4ชิ้นส่วนนะครับถ้าใครอยากได้ชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจอยากได้ชุดแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าความสวยมานะครับวงน้องพี่ให้ประมาณ8ละกันนะครับวงน้องเพราะว่าน่าจะสวยนะครับเนาะเราก็หลายๆคนก็น่าจะชอบนะครับเนาะกับชุดตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่ามันแยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็คือจะมีส่วนตัวนะครับเนาะกางเกงครับวงน้องรองเท้าแล้วก็จะมีทางด้านของส่วนหัวด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆเลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดแบบนี้นะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องแล้วก็แต่ไม่มีเพชรเลยนะครับเนาะก็คืออย่าเพิ่งสุ่มก็ได้นะครับวงน้องอย่าเติมเพชรสุ่มก็ได้นะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะเอาเข้าในผนึกคริสตัลด้วยนะครับวงน้องหรือว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะจะเอาเข้าผนึกคริสตัลด้วยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าไม่มีเพชรนะครับเนาะแต่อยากได้ชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะเข้าผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็สามารถนำผนึกคริสตัลนะครับวงน้องมาแลกได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นของสายฟรีนะครับเนาะที่พี่แนะนำไปนะครับถ้าใครมีเพชรนะครับวงน้องก็สุ่มได้เลยนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือครั้งหนึ่งอยู่ที่60เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็10ครั้งนะครับเนาะอยู่ที่600เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะในนี้ก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีทั้งรองเท้านะครับน้องหินคริสตัลนะครับวงน้องเศษคริสตัลนะครับเนาะเราก็มีของเยอะจริงๆนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องในนี้มีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้ครับอัปเดตเข้ามาวันแรกวันนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะอยู่กับเรานะครับวงน้องประมาณ2สัปดาห์เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวใหม่ตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มาสอนซื้อตัวละครแล้วนะครับวงน้องว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแต่ถ้าอยากซื้อวันนี้นะครับก็สามารถไปซื้อได้แล้วนะครับวงน้องในเซิร์ฟบราซิลนั่นเองนะครับเนาะวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับวงน้องคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอสัก500ไลค์ก่อนละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับเนาะแล้วก็การกดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องก็คือกดติดตามคนละหนึ่งทีแล้วก็กดกระดิ่งคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องเพราะว่ามันจะได้แจ้งเตือนเวลาพี่อัพคลิปใหม่ๆลงไปนี่เองนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับว่ามาไม่ทันนะครับน้องก็คือถ้าอยากมาทันทุกคลิปนะครับเนาะก็สามารถกดกระดิ่งได้เลยนะครับน้องเพราะว่ากระดิ่งนะครับเนาะจะช่วยได้มากเลยนะครับน้องมันจะแจ้งเตือนทุกคลิปที่พี่อัพลงไปนะครับเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะครับน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องบ๊ายบาย